DIGIcast แชร์สาระน่ารู้เจาะลึกวงการ Data ในแบบที่คุณไม่ควรพลาด
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DIGIcast รายการพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปสู่โลกของ Data ไม่ว่าจะเป็นการพาไปรู้จักกับ Case Study สาระน่ารู้ในทุกๆวันที่ สิบห้า หรือพาไปรู้จักกับบุคคลที่น่าสนใจในแวดวง Data ทุกๆวันที่ สามสิบ นะครับ วันนี้อยู่กับผมครับ วิชัย วรธานีวงศ์จะพาคุณผู้ฟังไปพบไปคุยกันนะครับ กับหัวข้อที่น่าสนใจเลยนะฮะวันนี้กับหัวข้อที่ชื่อว่า Decentralized Open Data กระจายศูนย์ร่วมใจรวมข้อมูล แน่นอนครับแขกรับเชิญที่จะมาคุยกับเราในวันนี้ก็คือท่านอาจารย์ดรมนต์ศักดิ์โซ่เจริญธรรม ผู้บริหารข้อมูลระดับสูงหรือ Chief Data Officer ซี ดี โอ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ คุณวิชัยครับ
ครับพอได้ยินชื่อประเด็นนี้ผมตั้งคำถามทันทีครับอาจารย์ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร เพราะว่าวันนี้คำว่า Decentralized เนี่ยดังมากนะครับอาจารย์นะ
ใช่แล้วครับ
อืม
Decentralize เนี่ยตัว D กับ E D นะฮะ D ก็คือทำให้มันไม่มีนะครับ
ฮะ อ่ะครับผม
ลดลดระดับมันลงอะนะฮะ
อืม
ลดระดับหรือทำให้มันไม่มี Centralize แปลว่าศูนย์กลางนะนะฮะทำให้ศูนย์กลางไม่มี
ครับ
Decentralize แปลว่าทำให้ศูนย์กลางไม่มี Open Data ก็คือข้อมูลเปิด
อ่า
นะครับเรื่องของ Open Data ทำให้ข้อมูลเปิดมันไม่มีศูนย์กลาง
ครับ โอเค
ฟังแล้วแปลกดีนะครับปกติเราบอกมันต้องมีศูนย์สินะฮะมีศูนย์ข้อมูลกลางสิ
ครับ อ่า
มีศูนย์ข้อมูลเปิดกลางสินะครับ นี่กำลังบอกว่าไม่ให้มีศูนย์นะครับ
อ่า
ในที่นี้เนี่ยความหมายของมันก็คือว่าแทนที่จากเดิมทุกอย่างจะต้องมาเก็บที่ center ที่ศูนย์กลางแหล่งเดียว
ครับ
เราก็บอกว่าในยุคที่เริ่มพัฒนาขึ้นไปมากขึ้นนะครับ เรื่อง Open Data พัฒนาขึ้นไปหน่วยงานภาครัฐ หรือแม้แต่ภาคเอกชนเนี่ยนะครับ หรือภาครัฐเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มตระหนักมากขึ้น มากขึ้นมากขึ้น เริ่มเข้าใจ เริ่มมีจากเดิมที่บอกว่าเปิดข้อมูลไปทำไม
อืม
นะฮะ หรือถามว่ากระทั่ง Open Data คืออะไรนะครับ
ครับ
ตอนนี้ถามว่าเราจะทำยังไงถึงจะเปิดได้
อ่า
นะครับ คำถามมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
แล้วก็แต่ละหน่วยงานอยากจะตั้งเซิร์ฟเวอร์
ครับ
ตั้งคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเพื่อบริการข้อมูลด้วยตัวเอง
อืม
นะครับ เริ่มมีความเข้าใจ เริ่มมีความตระหนักมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เทคโนโลยีเปลี่ยนไป แล้วก็เราก็ขับเคลื่อนตรงนี้สร้างความตระหนักความเข้าใจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดผล เกิดมากเกิดผลขึ้นมาพอสมควร มันก็เลยเริ่มเกิดสิ่งแวดล้อมหรือบริบทเริ่มเปลี่ยนว่าเริ่มมีข้อมูลตาม node ตามแหล่งต่างๆ หน่วยงานต่างๆเกิดขึ้น
อ่า
เราก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ ทั้งนี้เราต้องเปลี่ยน concept ใหม่ละ ในอดีตบอกว่าทุกคนไม่ต้องมี แล้วก็มาเพื่อแชร์ที่เดียวเพื่อจะได้ประหยัดงบประมาณ แล้วก็สะดวกในการใช้งาน เราก็เปลี่ยนไปในเมื่อทุกคนต่างเริ่มเกิดขึ้น เราก็เลยปรับปรุงการออกแบบหรือสถาปัตยกรรมของระบบซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ที่ที่ ดี จี เอ เนี่ยนะครับ ให้ตัว Open Data กลางเนี่ยมันสามารถไปคุยไปเชื่อมต่อไปดึงข้อมูล Open Data จาก node ต่างๆ ที่แต่ละหน่วยเขาสร้างของเขาเองเนี่ยขึ้นมาได้ทำให้เกิดการกระจายศูนย์อย่างที่ว่านะครับ เท่ากับเป็นการกระจายศูนย์ออกไปนะครับ ต่างคนต่างดูแล แต่ว่าตอนเข้าถึงมีคนกลางไปช่วยเจรจาเชื่อมข้อมูลมาให้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ปลายทางเนี่ยประชาชนต่างๆ
อา อืม
เข้าถึงช่องทางเดียว
อืม
Single Window นะ หน้าต่างเดียวฟอร์มเดียว
อะฮะ
แต่เข้าถึงข้างหลังบ้านเนี่ยเชื่อมกันไม่รู้กี่หน่วยงานนะครับก็เป็นลักษณะแปลว่าความหมายอย่างนี้นะครับ
อา อ๋อ เพราะฉะนั้นที่อาจารย์เล่ามาทั้งหมดคือที่มาที่ไปเว็บไซต์ที่หลายๆคนคงใช้และติดใจก็คือ data dot go dot th ไหมครับอาจารย์
ครับ ใช่แล้วครับ
โอ้
หลังบ้านเนี่ยเปลี่ยนโครงสร้างหน้าบ้านหน้าตาดูเหมือนเดิมนะฮะหลังบ้านเปลี่ยนเราไม่รู้เพื่ออำนวยความสะดวกตรงนี้ครับ
ครับ อืม
เป็น Decentralized ครับ
ครับ ผมนึกไปถึงเวลาที่เราทานอาหารอร่อยๆ เราไม่รู้หรอกครับพ่อครัวแม่ครัวอยู่ข้างหลังอยู่กี่คน
ใช่ครับ อาจจะมีครัวอีกเยอะ หรือหรือแม้กระทั่งปลูกผักอยู่ที่อีกที่หนึ่งนะสั่งผักมาด่วนอย่างเงี้ยนะครับ
อา เออ
เราก็ไม่รู้เรื่อง
ฮะ
เราต้องการแค่ทานอาหารอย่างเดียว
อา
นะครับ แต่หลังบ้านก็ต้องบริหารจัดการให้ได้ของดีของสด
ครับทีนี้อยากจะพาคุณผู้ฟังไปย้อนหลังนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวหลังแลหน้าดูสักนิดหนึ่ง
ครับ
ว่าในส่วนของเว็บไซต์ data dot go dot th นั้น จริงๆนี่เริ่มต้นตั้งแต่เฟสที่หนึ่ง สอง และวันนี้มาเฟสที่สามใช่ไหมอาจารย์นะ
ใช่แล้ว
นะครับ ในแต่ละเฟสนี่มีอย่างไรบ้างโดยเฉพาะผมเข้าใจว่าไม่ง่ายแหละกับการทำงานใหญ่ๆแบบนี้
ก็ไม่ง่ายฮะ ถ้าง่ายพวกผมก็ตกงานนะครับ
<laughs> ครับอาจารย์
ก็ตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยซึ่งทำอยู่หลายปีก่อนนะครับ
ครับ
เดิมเนี่ยยังเป็นเว็บไซต์ธรรมดา หรือการรวบรวมยังไม่เป็นทางการนะครับ
อ่า
ส่งกันมาด้วยมือ manual เนี่ยนะครับ ไม่มีซอฟต์แวร์บริหารจัดการเฉพาะ
ครับ
พอมาเป็นเวอร์ชันสองนะครับ ก็มีซอฟต์แวร์บริหารจัดการเฉพาะ ซึ่งได้มาตรฐานโลกนะครับ ก็พวกเรื่องของ
อืม
ซี แคน นะ ซี เค เอ เอ็น แล้วก็มีการโปรโมทส่งเสริมสร้างความตระหนัก คือเราไม่ได้แค่ทำเว็บไซต์ตรงกลางเพื่อรวม Data อย่างเดียว แต่มันมีกิจกรรมขับเคลื่อนอย่างอื่น ออกไปสร้างความเข้าใจเนาะ
อืม
ออกไปฝึกอบรม ออกไปจัดเวิร์กช็อปนะฮะ
อืม
ต้องส่ง ถ้าภาษาเอกชนเรียกส่งเซลล์สวยๆออกไปนะฮะ
อ๋อ
แต่ถ้าภาษาภาครัฐก็คือส่งเจ้าหน้าที่ของเราที่เก่งๆนะฮะ
ครับ
ออกไปให้ข้อมูลให้ความรู้ฝึกอบรมเนาะ
อ่า
ช่วยเหลือเป็นพี่เลี้ยงนะฮะ
อืม
ให้คำแนะนำ ทำเอกสาร พวก tutorial เนาะ
อืม
เออ เตรียม Data อย่างไรเนาะ ถึงเรียกว่าได้มาตรฐานเนาะ
อืม อ่า
นะฮะ หรือจะเอาข้อมูลเข้าเนี่ยนะครับ ต้องป้องกันต้องดูให้มันถูกต้อง
ฮะ
ไม่มี เอ่อ error นะครับแล้วก็ยังถึงขั้นต้องคิด
อ่า
advance เพิ่มขึ้นไป เช่นหมายความว่าไอ้ชุดข้อมูลที่มันเปิดยากๆ
อืม
หมายความว่าเปิดยากหมายความว่ากลัวว่ามีรายละเอียดมากเกินและทำให้เกิดละเมิดส่วนบุคคล
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องให้คำแนะนำและคิดวิธีกระบวนการเพื่อแนะนำหน่วยงานนะครับ ให้เอาไปใช้เป็น
ครับ
solution เนี่ย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าขับเคลื่อนสองขาเลยนะครับ ฝั่งฝั่งที่กระตุ้นสร้างความตระหนักให้ความรู้
อ่า
แล้วก็ฝั่งที่พัฒนาเว็บไซต์เนาะ ก็เป็นเวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันสอง เวอร์ชันสาม นะครับ จนมาตอนนี้นะ เวอร์ชันสาม ซึ่งก็คือเป็นเรื่องของ Decentralized ไปแล้วนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นภายใต้การพัฒนาไปแต่ละเวอร์ชั่น จำนวนทีมงานยังเท่าเดิมไหมอาจารย์
อ๋อ เท่าเดิมนะฮะ
ครับผม
เท่าเดิมแต่เราทำงานได้มากขึ้นนะครับทำงานได้มากขึ้นก็ผมว่าน่าดีใจนะครับจริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องเรียกร้องหรอกนะครับ
ครับ
การที่เอาคนหรือเอางบประมาณมาเป็นเงื่อนไขในการทำงานเนี่ยผมคิดว่าเรายุคนี้จะต้องปรับเปลี่ยนความคิดละ
อืม
เราก็พยายามแสดงให้เห็นอยู่ตลอดเวลานะครับทีมงานหรือว่าทุกคนเนี่ยก็ทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่นะครับไม่ได้เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยแล้วก็คิดว่ามาทำอะไรเนี่ยเพื่อประเทศชาติเนาะแล้วก็เสียสละเยอะมากนะครับที่ผ่านมาเราก็เหนื่อยมาเยอะมากแต่เราก็เห็นผลสำเร็จ
ใช่
จนถึงวันนี้มาเป็นเวอร์ชันสามจนถึงวันนี้มาหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่เอา Data เข้ามาเปิดเนี่ยคิดดูสิถ้าบริษัทหนึ่งมีผลประกอบการรายได้เพิ่มเป็นร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยคุณคิดว่ายังไงนะครับ
อืม ฮะ อ่า
นะมีจำนวนหน่วยงานที่เข้ามาเอาข้อมูลหรือจำนวนข้อมูลเมื่อกี้จำนวนหน่วยงานจำนวนข้อมูลก็เพิ่มอีกหลายเท่าตัวเช่นเดียวกันเนาะหลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะหลายเท่าตัว
อ่า
จำนวนผู้ใช้นะนั่นฝั่งขาเข้าจำนวนผู้ใช้คือฝั่งขาออกคือมีประชาชนมาใช้เท่าไหร่มา visit มาเข้ามาเว็บไซต์เท่าไหร่ดาวน์โหลด Data เท่าไหร่ก็เพิ่มอีกหลายเท่าเหมือนกันนะฮะ
อืม
จากเดิมเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยแค่หลักแสนกว่าคน
ครับ
นะฮะเวอร์ชันสองหลักเป็นล้านคน
อ่า
แล้วเวอร์ชันสามก็เพิ่มอีกแค่แค่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาไตรมาสแรกเนี่ยก็เพิ่มอีกตั้ง ห้าหก แสนคนนะครับ
ครับ ที่ที่ผมเรียนถามอาจารย์แบบนี้ คือ ผมชื่นชมมากกับวิธีคิดว่าเราอย่าไปตั้งหลักกับการที่ต้องเอาเพิ่มคนหรือเพิ่มงบแต่ตั้งหลักจากการที่เราสามารถเอาคนที่มีไปเพิ่มงาน
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าทำให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไร
ครับ ทำยังไงให้ทำงานฉลาดขึ้น
อ่า
นะครับสร้างกลไกที่ทำให้เราทำผลงานได้มากขึ้นโดยใช้ทรัพยากรจำกัดเหมือนเดิม
ฮะ อ่า
นะครับแต่การทำอย่างนี้ก็จะ challenge แล้วก็อาจจะมีแรงกดดันเยอะ
<laughs> เยอะ
นิดหน่อยนะครับ
ครับ
ก็ไม่นิดหน่อยฮะก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าเป็นการท้าทายเนอะเราได้ทำเรื่องพวกนี้เนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องสนุกและ
เออ ฮะ อืม ใช่
น่าสนใจครับ
และเป็นความภาคภูมิใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับอาจารย์
ครับ
อ่ะ ทีนี้มันมีคำคำหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาแบบกระจายศูนย์
ครับ
คำนี้น่าสนใจครับอาจารย์ครับ อยากจะให้หลายๆท่านลองฟังมุมมองจากอาจารย์มนต์ศักดิ์ดูว่าคำว่าพัฒนาแบบกระจายศูนย์เนี่ยจริงๆมันเป็นยังไงครับอาจารย์
คือศูนย์ภาษาไทยแปลว่าไม่มีนะฮะแต่พอกระจายศูนย์คือมีหลายศูนย์ศูนย์อีกศูนย์นึงคือศูนย์กลางนะฮะก็คือมารวมกันพอกระจายศูนย์ก็คือมีหลายศูนย์
อ่าฮะ โอเค ฮะ อืม
นะฮะมีหลายศูนย์มันก็ทำให้แปลว่าแต่ละคนต่างเติบโตกันเองได้
ครับ
นะครับคนกลางเนี่ยก็จะลดภาระในเชิงของแรงงานลงแต่ว่าโดยเอาเรื่องของซอฟต์แวร์
ครับ
เอาเทคโนโลยีเอากลไกอัตโนมัติเนี่ยมาทำให้มันเชื่อม Data ได้รวดเร็วโดยการกระจายศูนย์คือต้นทางของข้อมูลแต่ละอันกระจายออกไปใช่ไหมครับทุกคนดูแลของตัวเองเพราะเริ่มมีศักยภาพที่สูงขึ้นเริ่มเข้าใจมีความรู้มากขึ้นคุณเริ่มดูแลตัวเองได้อัปเดตกันเองดูแลกันเองส่วนตรงกลางนี่ก็ใช้วิธีเป็นคนกลางที่เชื่อมออกไปยังศูนย์ต่างๆนะครับแล้วก็ดึงข้อมูล
อืม ครับ อือฮึ อืม
auto นะครับคำว่า auto ก็คือว่าแม้แต่ทั้งทีมผม work from home เนี่ยนะฮะเว็บผมก็ยังอัปเดตได้ตลอดเวลานะฮะหมายความว่างี้นะฮะจะมีโควิดห้ารอบก็ไม่เป็นไรนะครับ
เออ เออ ไม่เข้าใจครับ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ
นะฮะนี่คือการกระจายศูนย์ที่แท้จริง และถ้ากระจายศูนย์ยิ่งไปกว่านั้น
ครับ
นะฮะซึ่งในอนาคตอาจจะเกิดถึงจุดนั้นก็คือหมายความว่ากระจายศูนย์โดยไม่ต้องมีศูนย์นะครับ
อืม
คือหมายความว่าในวันข้างหน้าเนี่ย ดี จี เอ หรือ DIGI ที่ดูแลเรื่อง Open Data เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีเว็บไซต์ที่ดูแลโดย DIGI คนเดียว ใครดูแลก็ได้
อืม
คนเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งล่มอีกตัวหนึ่งขึ้นแทนได้นะครับ
อืม
ให้มันคล้ายๆว่าเกิดระดับนะฮะกันได้เองเนาะช่วยกันดูแลเนาะ
อา ครับ
เช่นนี้เนี่ยต่อให้ระเบิดนิวเคลียร์ลงเนี่ยเราก็ยังมี Open Data บริการอยู่นะครับ
<chuckles> ครับ ฝั่งอาจารย์บอกว่าอุปสรรคหนัก ๆ ใหญ่ ๆ มาก็ไม่เคยกลัวนะเพราะว่าเราเตรียมการไว้ดี
นะ ตอนนี้ยูเครนรบกับรัสเซียเราก็ไม่กลัวครับ
<chuckles> อาจารย์เตรียมการได้ดี
ครับ
อ่ะ ทีนี้พอเราเห็นนะฮะว่าการพัฒนาแบบกระจายศูนย์หรือภาษาอังกฤษก็คือ Decentralized นั่นเองนะครับ
ครับ
มีลักษณะเด่นอย่างไร เรามาฟังถึงประโยชน์ที่ได้รับจากการที่เราใช้ Decentralized ที่เป็น Open Data ด้วย ในมิติของเศรษฐกิจ มิติของภาคธุรกิจ และมิติอื่นๆครับอาจารย์
ความคิดพื้นฐานเรื่อง Open Data มันมาจากว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาครัฐนะ Open Data จากภาครัฐเนี่ยภาครัฐเนี่ยแน่นอนรายได้มาจากภาษีเก็บรายได้จากประชาชนเนาะนะครับซึ่งก็จะนำเงินไปใช้ในเรื่องต่างๆนะครับอีกส่วนเรื่องหนึ่งที่สำคัญและใช้เยอะคืองานด้าน
ฮะ อืม
ไอ ที
ครับ
เมื่อมี ไอ ที ก็มี Data
อืม
นะถ้า ไอ ที ไม่มี Data ไอ ที นั้นก็จะไม่มีคุณค่านะครับ
อืม
Data คือตัวเนื้อสำคัญของ ไอ ที ทั้งหลายนะครับ
ครับ
ทีนี้เมื่อได้ Data มาแล้วจากการทำภารกิจภาครัฐมันควรจะมีการ reuse เพราะเงินตั้งต้นที่คุณลงทุนไปมันมาจากภาษีอากรมาจากรายได้ที่คุณเก็บจากประชาชนมันควรจะ
ครับ
return ตรง Data ตรงนี้ให้เขาไป reuse ไปใช้ซ้ำได้
อือฮึ
ใช้โดยไม่มีข้อจำกัดเพื่อสร้างประโยชน์กลับคืนไปที่ต้นทางที่เขาจ่ายเงินมาให้เรานะฮะนี่คือหลักการของ
อืม
Open Data นั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมภาครัฐกับเรื่อง
อืม
Open Data เนี่ยเป็นสิ่งที่เกี่ยวโยงใกล้ชิดและสมควรทำอย่างยิ่งสำหรับภาครัฐนะครับและเมื่อประชาชนเมื่อภาคธุรกิจมีรายได้มีการสร้างงานมากขึ้นเขาก็เสียภาษีมากขึ้นรายได้ของภาครัฐก็มากขึ้นงบประมาณมากขึ้นก็กลับมาพัฒนาระบบบริการต่างๆได้ดีขึ้นครับมันเป็นการหมุนเวียนนะครับเชิงเศรษฐกิจสร้างการจ้างงานนี่คือหลักการพื้นฐานแนวคิด
อืม
Open Data ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็พอมันเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนปุ๊บเนี่ยประโยชน์ก็ได้ร่วมกันทั้งหมด
ครับ
นะครับ อ่า จุดนี้ครับ อาจารย์ครับ แล้วณจุดของภาคธุรกิจเองพอเห็นตัวอย่างจากภาครัฐทำแบบนี้ได้สำเร็จ เขาก็สามารถนำโมเดลที่เห็นอยู่กับตาเนี่ยนะครับเอาไปพัฒนาธุรกิจของเขาได้เลย
ครับ ใช่ Data เอาไปใช้ได้ไม่มีลิขสิทธิ์ไม่มีการสงวนสิทธิ์ครับ
อ๋อ ครับผม อ่ะ ทีนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากับการแบ่งเป็นสามเฟสสามระยะครับ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในแต่ละระยะเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านอยากฟังครับ เพราะว่าจำนวนทีมงานก็เท่าเดิม ปริมาณก็เยอะขึ้น
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างล้วนท้าทายมากเลยครับอาจารย์
ครับ ผลสำเร็จเหรอฮะ
ครับ
ในแต่ละระยะนะครับระยะแรกเนี่ยนะครับเรามีการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลเปิดกลางเป็นครั้งแรกนะครับก็คือชื่อเว็บไซต์ไปจดทะเบียนเลยนะฮะ data dot go dot th อันนี้ได้รับอนุมัติจากครม.เลยนะเพราะคุณสังเกตชื่อนะฮะ
อืม
dot go dot th
ครับ
ชื่อนี้เนี่ย goth ไม่ใช่ว่าใครจะจดก็จดนะครับเพราะว่าคำว่า
อา
go หมายถึง government
ครับ
คำว่า government เนี่ยต้องได้รับการรับรองจากรัฐบาลเนาะ
อือฮึ
ตอนนั้นมีการผลักดันเข้าครม.และอนุมัติให้จดชื่อเว็บไซต์นี้ได้นะฮะ data dot go dot th นะครับในยุคนั้นนะครับซึ่งหลายปีมากแล้วนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เริ่มสร้างความตระหนักความเข้าใจเรื่อง Open Data โอ้ในยุคนั้นนี่ผมยังจำได้เลยผมก็ยังมา involve ในฐานะเขาเรียกว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้มาอยู่ที่ ดี จี เอ นะครับ
ครับ
แต่ก็เข้ามารับรู้รับฟังแล้วก็ทราบว่าต้องการขับเคลื่อนเรื่อง Open Data ตอนนั้นผมยังคิดอยู่เลยโอ้มันจะไปได้ถึงไหนเนาะนะฮะ
อะฮะ
ซึ่งผมก็ทำเรื่องนี้มาเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนาะนะฮะเรื่อง
ครับ
Open Data เนี่ยในในเรื่องของข้อมูลเรื่องข้อมูลแผนที่
อืม
นะครับก็เห็นวิวัฒนาการของมันที่ค่อยๆมา ดี จี เอ เข้ามาขับเคลื่อนตอนนั้นก็รู้สึกภาคภูมิใจในขณะอีกมุมนึงก็คิดว่าโอ้จะไปได้สักขนาดไหนเนาะ
ครับ
นะฮะคงเป็นเรื่องยากเพราะมันมีแรงเสียดทานเยอะผมทำมาเยอะแล้วตั้งแต่ยี่สิบปี
อืม
ที่แล้วเนี่ยเห็นว่ามันยากยิ่งเพียงใดนะครับถัดมาก็เกิดเป็นระยะที่สองก็เริ่มมีการเอาซอฟต์แวร์เฉพาะทางมาบริหารจัดการเพราะ Data มันเริ่มเยอะ
อือฮึ
หน่วยงานเริ่มเพิ่มขึ้นต้องทำให้เป็นระบบมากขึ้น
อืม
นะครับเพื่อรองรับนะฮะการขยายตัวเนาะเราก็จะมี ซอฟต์แวร์นะฮะ CKAN CKAN เนี่ยเป็นชื่อของซอฟต์แวร์ที่ Open Source นะฮะ Open Source หมายความว่าไปใช้ได้โดยไม่ต้องเสียเงิน
อืม
นะครับแล้วเราก็พัฒนาและยังแจกจ่ายด้วยนะ
ครับ
หน่วยงานใดต้องการนำซอฟต์แวร์ CKAN ที่เราปรับฟีเจอร์เพิ่มเติมให้แล้วเนี่ยนะครับไปใช้เราก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย
ครับ อา
สามารถดาวน์โหลดไปใช้และตั้งเป็นเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองเอาไว้เป็นบริการแคตตาล็อกคือ search สืบค้นหาข้อมูลต่างๆที่ต้องการนะครับลักษณะเดียวกันกับ Open Data ตรงกลางที่เอาไว้ใช้ search สืบค้นหาข้อมูลที่ต้องการนะครับ
ครับ
เราก็มีการจัดการด้วย CKAN นะครับแล้วก็มีเริ่มมีจำนวน Data เพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันเราไปขับเคลื่อนนะครับอย่างที่กล่าวนะครับก็คือสร้างองค์ความรู้นะครับถ่ายทอดแนวคิดวิธีการนำเข้าข้อมูลการเตรียมข้อมูลหรือว่าไปให้การอบรมทำ Material ออนไลน์ออฟไลน์นะครับหรือรายการนี้ก็ถือว่าเป็น
อืม
Material หนึ่งเนาะ
ครับอาจารย์
ที่เราจัดทำขึ้นมานะครับในปีนี้นะครับระยะที่สองผ่านไประยะที่สามเนี่ยอย่างที่เห็นว่าในระยะที่สองเมื่อกี้เราขยายตัวมากขึ้นหน่วยงานต่างๆได้มีความตระหนักมากขึ้นเพราะเราไปขับเคลื่อนอย่างหนักจริงๆนะครับอย่างตัวผมเองก็ไปบรรยายพูดนะครับให้กับหน่วยงานต่างๆผมว่าน่าจะเป็นร้อยๆหน่วยงานนะครับ
ครับ
คนที่ได้รับฟังจากผมเนี่ยน่าจะผมว่าอาจจะถึงหมื่นคนนะ
ครับ
นะฮะอาจจะถึงหมื่นคนแล้วก็ได้รับความเข้าใจหรือมีการปรับ mindset ใหม่เกี่ยวกับเรื่องการทำ Open Data การเปิดเผย
อืม
Data นะครับทำไมผมมั่นใจว่ามันมีการเริ่มเปลี่ยน mindset เพราะว่าคำถามที่ feedback กลับมาที่ผมเนี่ยนะฮะ มันเริ่มเปลี่ยนเป็นลักษณะว่าจะเตรียม Data อย่างไร
อ๋อ
นะครับ ไม่ใช่ถามว่าคืออะไรนะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ย feedback ที่กลับมาที่ผมเนี่ยในบาง Presentation ในบางสไลด์ที่หน่วยงานภาครัฐเขานำเสนอกันเรื่อง Data ของเขาเนี่ยนะฮะ
อะฮะ
เขานำเสนอในหน่วยงานเขานำเสนอในในกลุ่มของเขา ผมบังเอิญไปเห็นโดยบังเอิญ
ครับ อะฮะ
quote คำพูดที่ผมพูดต่างๆ ที่จะปรับ mindset เขาเนี่ยเอาคำพูดไปใส่ในสไลด์เลยนะฮะสไลด์เขาเลยนะฮะ
ยอดเลยอา
เออผมก็อ๋อแสดงว่ามันสร้าง Impact จริงเนาะในสิ่งที่พยายามพูดไปเนี่ยนะครับ
อา
เป็นร้อยๆหน่วยงานเนี่ยนะครับมันเริ่มสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงเนาะ
ครับ อืม
สร้างวิธีคิดใหม่ให้เขาได้จริงนะครับ ก็คิดว่ามันเลยเผยแพร่มันเลยเกิดการเติบโตอย่างมากนะครับ พอเป็นระยะที่สามเมื่อเติบโตอย่างมากเป็นระยะที่สามมันเลยต้องมีเรื่องของ
อืม
decentralized
ครับ
เพราะเรามองล่วงหน้ามองทะลุแล้วนะครับว่าเดี๋ยวมันจะต้องมี
อือฮึ
node ต่างๆเกิดขึ้นนะครับอันนี้คือมองตั้งแต่หนึ่งปีก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เลยขับดันในแนวทางนี้นะครับ
อือฮึ
ก็คือให้เชื่อมต่อข้อมูล แล้วก็ดึงข้อมูลแบบกระจายศูนย์อย่างที่เล่าเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
หลังจากนี้ไปอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยคงจะมีการเติบโตที่มากยิ่งขึ้นไป แล้วก็รับรองว่าในระยะที่สี่
อืม ครับ
ก็จะเปิดตัวนะครับ เราวางแผนว่าน่าจะสักปีหน้านะฮะ เมื่อเพราะว่าต้นปีนี้เราเพิ่งจะเปิดตัวระยะที่สาม
อืม
หรือเวอร์ชันที่สาม ไปด้วยนะฮะ
ครับ
เวอร์ชันที่สี่ ก็อยู่ในแผนเรียบร้อยกำลังทำ
อา
ไม่ใช่แค่อยู่ในแผนนะครับ
ครับ
กำลังดำเนินการอยู่แล้ว คาดว่าปลายปีจะเสร็จสิ้น
ครับ
แล้วต้นปีหน้าคงจะมีอีเวนต์นะครับเปิดตัวและอาจจะเราอาจจะต้องมาจัดรายการอย่างนี้กันอีกนะครับ
อือฮึ
คุณวิชัยครับ
ครับ ครับ
ในระยะที่สี่
ครับ
ซึ่งอุบไว้ก่อนว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งครับ
ครับ อา เพราะฉะนั้นขณะที่คุณผู้ฟังฟังเราอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าทีมงานของ DIGI นั้นทำงานอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนนะครับ
ครับ
ก็ยังเดินหน้าไปเรื่อยๆ อาจารย์ฮะ แล้วเวลาทำงาน
พักครับ
พัก
พักแต่ไม่ผ่อนเพราะเราไม่ได้เป็นหนี้เยอะนะฮะ
โอเค เพราะฉะนั้นอาจารย์ครับ แล้วทีนี้การพัฒนาแต่ละช่วงมีข้อจำกัดหรือมีอุปสรรคอะไรบ้างหรือไม่ครับอาจารย์
อ๋อมีอุปสรรคมีอยู่แล้วครับนะฮะมีอยู่แล้ว
ครับ
งานเยอะแล้วก็ต้องคิดตลอดเวลาเนอะเราต้องคิดดักอนาคตอะอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับหนึ่งเราคิดเรื่อง
อืม ครับ
Decentralized ตั้งแต่หนึ่งปีที่แล้ว
อืม
แล้วณวันนี้เราก็คิดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเวอร์ชันสี่ตั้งแต่วันนี้ ซึ่งจะส่งผลในปีหน้า
ครับ อา
และก็เชื่อว่ามันจะมีสภาวะแวดล้อมที่เหมาะเมื่อถึงปีหน้านะฮะ
ครับ
สภาวะแวดล้อมมันจะเหมาะกับเวอร์ชันสี่ที่เรากำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้
อืม
นะครับ แล้วก็คิดต่อไปอีกในถัดหลังจากนั้นอีกนะฮะ
ครับอาจารย์
มันจะเริ่มลดความเป็นศูนย์กลางลงเรื่อยๆนะครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น ลดความเป็นศูนย์กลางลงเรื่อยๆ แล้วก็จะเริ่มเป็นการเติบโตแบบกระจายศูนย์มากขึ้นเรื่อยๆ ในเวอร์ชันสี่ จะกระจายศูนย์ยิ่งกว่านี้ครับ จะยืดหยุ่นมากกว่ามาตรฐานที่มีในเวอร์ชันสอง ยืดหยุ่นมากกว่าการ Decentralize ที่มีอยู่ในเวอร์ชันสาม
ครับอาจารย์
ก็ขอใบ้ไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ
<chuckles>
ก็พูดมากเดี๋ยวอาจจะมีเดี๋ยวจะไม่มีของขายอีกเหมือนกันนะฮะในครั้งถัดไปนะฮะ
ครับ <chuckles> ได้อยู่
ก็จะยืดหยุ่นมากแล้วกัน และทำให้การ
อา
decentralize คือการ decentralize เนี่ยยังอีกนอกจากการกระจายในเชิงกายภาพ
ครับ
มันยังเป็นการยืดหยุ่นในเชิงมาตรฐาน
อืม
ยืดหยุ่นในเชิงข้อจำกัด
ครับอาจารย์
คุณไปตั้งเงื่อนไขตั้งข้อจำกัดมากเนี่ยแสดงว่าคุณไม่ยืดหยุ่น คุณไม่ decentralize จริง
อา
นะฮะมันต้องปลดล็อกเรื่องพวกนี้ออกไปด้วยนะครับในเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง
ใช่ ครับ
Data ก็เราดีไซน์เรื่องพวกนี้ไว้ครับ
ครับ ไหน ๆ พูดถึงอนาคตแล้วครับอาจารย์
ครับ
เราจะได้เห็นแอปพลิเคชันหรือ System อื่น ๆ ที่น่าสนใจที่ใช้เพิ่มเติมไหมครับอาจารย์ครับ
System อื่นๆมีแน่นอนนะครับ
ครับ
มีแน่นอนเพราะว่าในระหว่างที่เราทำพัฒนาไปเนี่ยฮะเอ่อมันก็มี
อืม
feedback คือเราไม่ได้พัฒนาไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้ไปอะไรนะลืมหูลืมตานะครับก็มีการพบปะหน่วยงานมีการพบปะผู้ใช้
ครับ อา ครับ
มีทั้งโดนตำหนินะฮะ โดนติดตามงานนะครับโดนมอบหมายงานนะครับ
อืม อืม
หรือโดนสอบถามมานะครับ
อืม
หลายเรื่องเต็มไปหมดนะครับก็นำมาซึ่งคุณมี
ครับ
Data พอเราบอกมี Data เยอะตั้ง สามพัน ชุด ห้าพัน ชุด หกพัน ชุดเนี่ย แล้วมันมีคุณภาพดีแค่ไหน
อา
ไอ้ หกพัน ชุดเหล่านั้นมีคนอยากได้จริงหรือเปล่านะ
อา
นะฮะ คุณไปรวบรวมมาแน่นอนเมื่อไปรวบรวมมา มันก็ได้เฉพาะสิ่งที่ต้นทางข้อมูลเขาอยากจะให้เรา
อา
นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนวิธีการใหม่
อืม
เป็นไปรวบรวมข้อมูลที่มีคนอยากได้
ครับ
ไปแทนที่จะถามว่าพี่ให้อะไรเด็ผมได้บ้าง
ครับ
ก็ถามหน่อยว่าพี่อยากได้อะไรบ้าง
อา
นะฮะพอได้รายชื่อเหล่านั้นมาว่าพี่อยากได้ข้อมูลอะไรบ้าง
ครับ
เราก็มาพัฒนาขึ้นมาเป็นเว็บไซต์นะครับ Open Data Survey ซึ่งเดี๋ยวกำลังจะเปิดตัวในอีกไม่ช้านี้
ครับ
นะครับ เพื่อให้คนให้ประชาชนเนี่ยมาช่วยกันโหวตนะครับ
อืม
ก็กลับไปเรื่องเดิมนะที่ผมพยายามจะบอกว่าทรัพยากรมีน้อย ต้องคิดว่าด้วยทรัพยากรที่มีทำยังไงให้ได้ผลมากนะครับ
ครับ
ในเมื่อมีโจทย์ว่าข้อมูลที่คุณเปิดมาเนี่ยมันเยอะ
อืม
แต่มีมันใช่สิ่งที่อยากได้หรือไม่
อืม
อ่ะเราก็ต้องไปถามว่าแล้วคุณอยากได้อะไร พอถามไปเท่านั้นแหละ
อา
มาตั้งหกร้อยเก้าสิบห้าชื่อ
อุ๊ย
นะฮะ ทีนี้ก็งานเข้า
ครับ
งานเข้าหมายความว่าคนมีสิบคน
ครับ
นะฮะ แล้วคุณจะต้องไปตรวจหกร้อยเก้าสิบห้าชื่อ
เออ
คุณจะตรวจนานแค่ไหนอะปีนึงเสร็จไหมเนี่ย เพราะว่าแต่ละชื่อเราก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นเนาะ
ครับ ครับ
ข้อมูลแรงงาน อยากได้ข้อมูลแรงงาน อยากได้ข้อมูลสถิติท่องเที่ยวอย่างเงี้ย
อาๆๆ
มันแปลว่าอะไรอะ
อา
แรงงานคืออะไรนะ เอายังไงนะ มันต้องพูดให้ชัดนะ
ครับ
เพราะว่าคนทำงานจะได้ไป
ครับ
take action ได้
อา
พอไม่ชัดแล้วคุณจะไปนั่งตรวจอย่างนี้ แล้วพวกเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในทุกโดเมน ในทุกมิติของข้อมูลไหม คำตอบคือไม่
อา
โอ้กว่าคุณจะไปนั่งตรวจ แล้วจะ แล้วถ้านั่งตรวจ หกร้อยเก้าสิบห้า ผมก็ไม่ต้องทำอย่างอื่น
ใช่
นะฮะ เพราะงานผมมีอีกตั้งหลายเรื่องนะฮะ ก็ต้องคิดวิธีทำงานเนาะ
ครับ อื
ก็เลยสร้างเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะครับ
ม
เราก็เอา หกร้อยเก้าสิบห้า ชื่อนี้ขึ้นไป หลักการคือ หลักการคือเราใช้ crowd sourcing crowd sourcing crowd ที่แปลว่าฝูงชนนะฮะ
ครับ
crowd sourcing หมายความว่า เอ่อ เราก็มาวิเคราะห์โจทย์ว่าไอ้หกร้อยเก้าสิบห้าต้องมีคนตรวจ
อืม
หนึ่งแล้วต้องมีคนบอกว่าไอ้หกร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยข้อมูลน่ะตัวเนื้อข้อมูลน่ะมันหาได้จากที่ไหนบ้าง
อืม
อย่างข้อมูลแรงงานมีอะไรที่เกี่ยวกับแรงงานบ้าง และมีอยู่ที่ไหนบ้าง
ครับ ครับ
เราไปนั่งหาอีกสิบปีคงหาไม่เสร็จนะครับ
อะฮะ
ก็ต้องใช้ฝูงชนมาช่วยนะฮะกลุ่มกลุ่มฝูงชนมาช่วยก็ทำเว็บไซต์นี้ขึ้นมา
อา
เอาหกร้อยเก้าสิบห้า
ครับ
ชื่อเนี่ยขึ้นไป แล้วก็จะให้คนนะครับที่เป็น Public จะเป็นเอกชนเป็นประชาชนหรือเป็นคนภาครัฐเองเราไม่ไม่สนใจนะครับขอให้เป็นใครก็ได้นะครับ
อืม
เราจะมีแคมเปญที่ให้คุณเนี่ยเข้ามาช่วยกัน list เข้ามาช่วยกันบอกเราเฮ้ยข้อมูลแรงงานมีใครอยู่ที่ไหนเปิดอยู่บ้างเอามา
อืม
list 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 ให้เรานะครับเนี่ยแบบเนี้ยเราก็สามารถรวบรวมข้อมูลหกร้อยเก้าสิบห้า
อืม
ชื่อ ซึ่งภายใต้แต่ละชื่อจะต้องมีหลายข้อมูลจริงไหมครับ
อะฮะ
ให้ประชาชนให้คนมาช่วยกันทำโดยเรามีของกระตุ้นนะครับมีแคมเปญมีล่อใจให้เดี๋ยวจะบอกอีกทีในในวันหลังในอนาคตนะครับ
อะฮะ เออ
นี่คือฝั่งให้ได้ชื่อที่สมบูรณ์
โอ้โฮ ครับ
อีกฝั่งหนึ่งพอสมบูรณ์มันก็ต้องมีคนตรวจอะ
ใช่ครับ
เราจะตรวจเองไหมล่ะก็คงไม่ใช่นะครับ ก็หากลไกอีก
อา
เพราะฉะนั้นเราจะส่งรายชื่อที่มีคนมามา list มาให้เนี่ย
ครับ
ส่งไปให้หน่วยงานราชการที่เราไปถามเขาตอนแรกว่าพี่อยากได้ข้อมูลอะไรบ้าง
อืม อา
แน่นอนเราก็มี feedback กับพี่ที่พี่บอกวันนั้นพี่พี่อยากได้ข้อมูลเนี่ยผมรวบรวมมาให้แล้วพี่ช่วยดูหน่อยถูกใจพี่หรือไม่
โอ้โฮ
มาดูที่ไหนมาดูที่เว็บไซต์แล้วมากดไลค์มากดโหวตให้เรานะครับมาช่วยเช็คให้เรา
ครับ อือฮึ
ถาคุณ
ค้รับ
say yes say yes say yes อันไหน say no say no เราก็รู้ว่าไหนถูกหรือผิดถูกไหมครับ
อะฮะ
ฝั่งนี้ก็จะมีแคมเปญมีของสมนาคุณให้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นทั้งสองขานี้ทำขึ้นมาเนี่ย
โอ้โฮ ครับ
สุดท้ายเราก็จะได้เว็บไซต์ที่มีรายการข้อมูลเปิดที่ถูกต้องเหมาะสมและตรวจสอบเรียบร้อย แล้วใครจะมาเสนอชื่อเพิ่มก็จะทำสำรวจได้เรื่อยๆ ไม่ต้องไปแจกแบบสำรวจทำหลายรอบใช่ไหมนี่คือทำได้ตลอดเวลา
อืม
ใครอยากจะ list ข้อมูลมา list ได้ตลอดเวลา เป็นเว็บไซต์ที่อยู่ตรงนั้น
อืม
แบบนี้ก็คือเป็นการสร้างกลไกให้ทำงานได้มาก เห็นไหมครับ
อา
โดยใช้คนน้อยฮะ
โอ้ อาจารย์ พอมาถึงบรรทัดนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า Decentralized Open Data กระจายศูนย์ร่วมใจ
ครับ
รวมข้อมูลเลยจริงๆอาจารย์ฮะ
ถูกต้องครับ ก็ถึงได้ตั้งชื่อหัวข้ออย่างนั้นแหละฮะ
<laughs> ชัดเจนแจ๋วเลยนะครับ อ่ะ คำถามสุดท้ายครับอาจารย์ นอกจากประชาชนที่เข้ามาดูข้อมูลในเว็บไซต์แล้ว ประชาชนจะมีส่วนร่วมที่จะพัฒนา data dot go dot th ยังไงครับอาจารย์
ก็นี่แหละฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดตัว Open Data Survey เว็บไซต์อีกอันหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวท่านก็จะได้สิทธิ์เข้ามาเนาะในการที่จะมาช่วยโหวตช่วยบอกรายชื่อว่าข้อมูลต่างๆเหล่านั้นอยู่ที่ไหน
อ่า
ถ้าท่านช่วยเราเราก็ช่วยท่าน
ครับ
นะครับ ก็คือให้ท่านได้ของที่ถูกใจนะครับ แล้วก็มีโอกาสลุ้นรางวัลต่างๆ
อืม
เดี๋ยวก็จะมีแคมเปญนะครับครับ
ครับ ไม่ใช่กล่องสุ่มนะงานนี้
เอ่ออาจจะสุ่มแต่คงไม่ถึงขั้นรถเบนซ์นะครับ
ครับผม <laughs> แล้วมาดูกันว่าเป็นอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ เห็นไหมฮะทุกท่านครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพวกเรามีแนวคิดที่เปลี่ยนไปจากเดิมคิดนอกกรอบนะครับแล้วทำด้วยทรัพยากรที่เรามีอยู่
ครับ ฮะ
อย่างมีประสิทธิภาพผลงานที่เราจะได้ก็มีความสำเร็จอย่างนี้นะครับอาจารย์ครับ
ฮะ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ วันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นชัดๆอย่างนี้นะครับ นั่นก็คือ Decentralized Open Data กระจายศูนย์ร่วมใจรวมข้อมูล เราคุยกันหลายท่านได้เห็นแล้ว แต่ทุกท่านมีส่วนร่วมอย่างแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับ สำหรับใครที่อยากจะอัปเดตสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Data หรืออยากฟังประสบการณ์จริงๆของคนในสายงานนะครับ ก็มาพบกันได้ที่นี่ทุกๆวันที่ สิบห้า และ สามสิบ นะครับ อย่างไรก็สามารถกดติดตามช่องนี้กันเอาไว้นะครับดูสิครับ
ครับ
อ่า เลยโอเค
อืม
เอาละอาจารย์ฮะ วันนี้ชัดเจนเต็มอิ่มนะฮะ วันนี้ผมและท่านอาจารย์ดรมนต์ศักดิ์โซ่เจริญธรรมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับอาจารย์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พบกันใหม่ครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ DIGIcast by DIGI ศูนย์กลางนวัตกรรมข้อมูลเพื่อคนไทย